เนี้ย ก็อยู่ในช่วงร่างคณะกรรมาธิการเขาก็ร่างมีมุมมองฝ่ายต่างๆเยอะ ล่าสุดมีไอเดียใหม่ๆอย่างเช่นเลือกนายกตรง เสนอชื่อครม.ก่อนเลือกตั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยเอานี้ก่อนได้ไหมครับมีมุมมองอย่างไรฮะ
จริงๆผมก็พยายามประหยัดปากประหยัดคำเพราะเห็นท่านๆกำลังสนุกกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะต้องแสดงความเห็นก็ ผมเห็นต่างกับสิ่งที่กรรมาธิการปฏิรูปการเมืองกำลังนำเสนอ เพราะว่า ถามเจตนาตั้งต้น ว่าท่านต้องการอะไรกับการกำหนดกติกาแบบนี้
ครับ
เดิมเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งกระบวนการยกร่างเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมอย่างยิ่งเนี่ยนะครับบอกว่าต้องการฝ่ายบริหารที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะทำให้การขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหาพัฒนาประเทศเนี่ยก็เป็นไปอย่างมีพลังเป็นเอกภาพ พอเรามีรัฐบาลที่เข้มแข็งมาสักระยะหนึ่ง บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเข้มแข็งเกินไป ก็เกิดเหตุความวุ่นวายทางการเมืองนำมาสู่การรัฐประหาร
ครับ
แล้วก็แก้กติกาเลือกตั้งใหม่ ในว่าเพื่อแก้ปัญหาจากกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับเดิมคือปี 40 แล้วก็อยู่กันมาจนรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์แก้กติกาเลือกตั้งอีกรอบหนึ่ง
แก้ไปแล้วด้วย
ครับแล้วก็มาเลือกตั้งเมื่อปี 2554 สุดท้ายก็เกิดเหตุวุ่นวายทางการเมืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนั้นก็บอกว่าเป็นรัฐบาลที่เป็นเผด็จการรัฐสภา ฝ่ายบริหารใช้อำนาจเกินขอบเขตขาดนิติรัฐนิติธรรมก็ว่ากันไป แล้วก็นำมาสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมดูเจตนาจะต่างกับรัฐธรรมนูญ 40 คือถ้าเอากันแบบที่ว่าเนี่ยก็หมายความว่าเราจะได้
ครับ
รัฐบาลหรือฝ่ายบริหารที่ไม่เข้มแข็ง แล้วก็ฝ่ายบริหารจะไม่มีความเชื่อมโยง กับฝ่ายนิติบัญญัติ
ฮะ
ในลักษณะที่จะต้องรับผิดชอบต่อกัน
ครับ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีถ้าเลือกตรงครม.เลือกตรง ฝ่ายสภาเนี่ยก็จะยังไงล่ะครับ
แยกเลือกเลย
ครับจะกระทู้ถามการติดตามตรวจสอบการทำงานประสานร่วมกัน มันจะเกิดขึ้นได้ในมิติแบบไหนยังนึกภาพไม่ออก ประการต่อมาก็คือ ดูเหมือนทางคณะกรรมาธิการท่านจะบอกว่านี่เป็นการแก้ปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียง นี่เป็นการคัดสรรที่จะได้คนดีมีคุณภาพคุณธรรม เข้ามาทำหน้าที่ ผมก็เห็นต่างอีก คือผม ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า ระหว่างเลือกสสแล้วสสมาโหวตเลือกนายกในสภาแบบเดิม กับตั้งนายกตั้งครม.กันก่อนแล้วเสนอให้ประชาชนเลือกแก้ปัญหาการซื้อเสียงยังไง
คือ มันต่างกันตรงไหนผมก็ไม่เข้าใจในเรื่องของวิธีการเลือกตั้งนะคือมันก็ต้องเลือกอยู่ดีไม่ใช่หรือ
ครับ ครับ ใช่ครับ ประการต่อมาก็คือว่า ต้องตอบกันจริงๆนะครับว่าแนวความคิดแบบนี้เนี่ยมันมาจากพื้นฐานความต้องการอะไร คุณต้องการระบบการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยแท้จริง แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างแข็งแรงได้
ฮะ
หรือคุณต้องการเพียงแค่บุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่คุณอยากได้
ฮะ
เข้ามาทำหน้าที่บริหารเท่านั้น
ครับ
คำถามต่อไปก็คือแล้วถ้าเลือกกันแบบนี้เกิดได้บุคคลที่ทางฝ่ายที่กำลังร่างรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยไม่ต้องการขึ้นมาอีก
ฮะฮะ คือถึงแม้ว่าเลือกนายกตรงอย่างที่ว่าเนี่ยสมมุติว่าได้คนที่คุณไม่ชอบ
ครับ ครับ
อีกเนี่ย คุณจะวิ่งมาแก้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่นั่งคิดอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ถูกฮะคือก่อนที่จะแก้อีกนี่ก็ต้องล้มรัฐบาลชุดนั้นเสียก่อน
อืมอืม
อาจจะด้วยเหตุอ้างอันใดก็ว่ากันไป
ฮะ
แล้วก็ทำกติกากันขึ้นมาใหม่ผมว่าประเทศไทยณปัจจุบันไม่พร้อมสำหรับสถานการณ์แบบนั้น
ครับครับ คือการคิดสูตรแปลกๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเพราะว่าปัญหาขั้นพื้นฐานก็คือว่าพอคนเลือกมาเนี่ย มันดันมีความพยายามที่จะไม่เอา
ถูกครับ
คนที่คนเลือกมาคือถ้าเลิกความพยายามนั้นจริงๆแล้วมันไม่ต้องมานั่งหาสูตร ประหลาด แบบไหนซึ่งประเทศอื่นเขาไม่ทำกัน
คือถ้าเรายอมรับว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันแก้ปัญหาและพัฒนาตัวของมันเองได้
ฮะ
ขอเพียงทุกคนอยู่ในหลักการแล้วช่วยกันรักษาหลักการใหญ่เอาไว้เนี่ย
อืม
ถ้ายอมรับตรงนี้
อืม
ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันสับสนซับซ้อนเลยฮะ
ครับครับ
แต่ประเด็นก็คือเราไม่ยอมรับตรงนี้
อืม
แล้วก็เลยพยายามจะไปหาเครื่องมือ
อืม
ที่เป็นกติกาใหม่ๆเนี่ย
ฮะ
เอามาใส่
ฮะ
เพื่อบอกว่าจะทำให้ประชาธิปไตยเป็นอย่างที่ประเทศไทยต้องการ
ครับผมมานั่งสุดในระบบรัฐสภาที่มีอยู่เนี่ยคือในโลกของเรา190 ประเทศเนี่ย มันก็จะมีอยู่ไม่กี่สูตรเท่านั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าระบบรัฐสภาเนี่ยถ้าเป็นระบบรัฐสภาที่มีนายกเนี่ยเท่าที่ผมเห็นในโลกเนี่ย ส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยก็คือเลือกสส แล้วหัวหน้าพรรคหรือปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่1เนี่ยก็จะเป็นนายกโดยที่บอกไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเนี่ยถึงเวลาเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งหรืออย่างเงี้ยจะเป็นนายกแล้วคนก็ได้เลือกตรงคือหมายความว่าคนได้แสดงเจตนารมณ์ผ่านการเลือกสสอยู่แล้วว่าใครจะได้เป็นนายก พูดง่ายๆคือมันเลือกตรงอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมในมุมของเจตนารมณ์ของประชาชนใช่ไหม
นัยยะมันเป็นอย่างนั้นครับ
มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วมัน work ในตัวระบบของมัน
ครับ
โอเค
คือที่การเลือกตั้งเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยนะฮะ คนก็รู้ว่าถ้าเลือกเพื่อไทยเนี่ย
อืม
จะได้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก
ใช่
ถ้าเลือกประชาธิปัตย์ก็จะได้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก
มันตรงอยู่แล้วไงใช่ไหม
ก็ชัดฮะครับมันเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าต้องการว่าให้ประชาชนเลือกนายกได้เนี่ย มันก็ไม่ต้องเปลี่ยน ไอ้รูปแบบ
เปลี่ยนเพราะอยากจะได้คนที่ตัวเองต้องการนะครับ ผมเข้าใจว่ามันมีเจตนาตั้งต้นแบบนี้ไม่ได้มีเจตนาของการพยายามสร้างระบบ
ฮะ
หรือพัฒนากิจกติกาให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม
เพราะที่ผ่านมามันก็เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
โอเค
สำหรับการเลือกสสหรือเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับคือถ้าไม่ไปทำให้มันพิสดารมันเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วโอเคให้ผมถามหนึ่งสมมติแยกนายกออกจากสภาแยกนายกจากสภาเลยนะคือหมายความว่า
ครับ
ถ้าสมมติในสมัยคุณเป็นสสเนี่ยไม่มีหัวหน้าพรรค มาสั่งคุณให้ยกมือโหวตตามนู่นตามนี่ได้นะ ให้นายกเนี่ยสั่งสสไม่ได้เลยเนี่ย มันจะดีไหมคือพอถึงเวลาพอทำงานจริงอ่ะมันจะดีไหมมันฟังเหมือนว่าดูดีเพราะว่าครั้นี้นายกจะทำอะไรเนี่ยต้องเกรงใจสภาละ ไม่ใช่บงการแล้วทำอย่างที่เขาเรียกว่าเผด็จการรัฐสภาเนี่ย
จริงๆในระบบรัฐสภาเนี่ยนะฮะฝ่ายบริหารหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่สามารถจะมาสั่งการอะไรฝ่ายนิติบัญญัติอยู่แล้วหลักการเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ว่ากระบวนการของรัฐสภาเนี่ยมันสอดรับกันได้
อืม
ระหว่างตัวนโยบายจากฝ่ายบริหารแล้วก็การขับเคลื่อนของฝ่ายรัฐสภาไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าไปตัดโซ่ตรงนี้เสียเนี่ย
ฮะ
รัฐบาลชุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลที่ผมว่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าได้คนที่ฝ่ายคุมอำนาจเขาไม่ต้องการด้วยเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็จะน่าเห็นใจแล้วก็เหน็บหนาวมาก
ครับ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
ก็จะ ผมว่าทำอะไรยากฮะ
คือผ่านกฎหมายเลยไม่ได้มันจะวุ่นวาย
ก็ลำบากฮะ
งัดข้อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็การจัดคือเดี๋ยวนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยเนี่ยทำอะไรยากมากๆขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะฮะถ้าเราดูที่ผ่านมาย้ายข้าราชการก็ย้ายลำบาก
เลขาสมช.ก็โดนศาลปกครองเล่น
ถูกต้อง ฝ่าย บริหารจะขับเคลื่อนนโยบายที่จะมีการพัฒนาลงทุนในปริมาณตัวเลขมากๆก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย
อืม อืมอืม
จะประกาศนโยบายอะไรที่มันมีการถึงเนื้อถึงตัวประชาชน
อืม
จริงๆก็ถูกหาว่าเป็นประชานิยม
ครับ
ก็กำลังจะมีกติกาออกมา
ครับ
ตรวจสอบนโยบายในเชิงประชานิยมที่ว่าอีก
ซึ่งถึงขั้นอาจจะให้กกต.มาดูเลยว่านโยบายเนี่ยมันประชานิยมเกินไปหรือเปล่าด้วยซ้ำไปก่อนตอนหาเสียงเลย
ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากติกาตัวนี้เดินไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะนายกรัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยแทบจะไม่สามารถ ใช้อำนาจบริหาร ทำงานได้จริงๆเลย
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าต้องการถอดเขี้ยวเล็บนายกคือเหมือนกับว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าใครอยากเล่นการเมืองเนี่ยโอเคเชิญคุณก็ลงสมัครไปคุณอยากจะเป็นนายกก็เป็นไปแต่ว่าอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่อยู่ในมือของนายกจะสั่งการอะไรไม่ได้มากมันเหมือนกับว่านั่นคือ ยุทธศาสตร์ในส่วนหนึ่ง
ซึ่งมันจะตอบโจทย์อะไรล่ะฮะมันจะตอบโจทย์ว่านี่คือประชาธิปไตยที่เรากำลังพูดกัน หรือนี่คือประเทศไทยในหน้าตาที่คนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ต้องการ
อืมอืม
ถ้าเอากันแบบนั้นเนี่ยนะฮะผมก็คิดว่าการรัฐประหารคราวนี้ คำว่าเสียของคงเกิดขึ้น
อืม
แต่สิ่งที่ผมหนักใจก็คือ สุดท้ายคำว่าเสียของที่พูดกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ระหว่างคณะรัฐประหารในแม่น้ำห้าสายเองเนี่ย
อืม
เข้าใจตรงกันหรือเปล่าว่าความหมายของคำว่าเสียของเนี่ยคืออะไร
ใช่ใช่ อันนี้น่าสนใจมากคือเสียของในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันเลยล่ะไม่ใช่ไม่ค่อย
วันนี้เราคุยกับคุณณัฐวุฒิ ใสย